สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับท่านที่ไม่ได้สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับในเดือนตุลาคม 64 สามารถกดข้ามไปในนาทีที่ 3 ได้เลยนะครับจะเป็นรายละเอียดเนื้อหาของคลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับเดือนตุลาคม 64 นะครับผมจะเรียกว่าเวอร์ชัน Final Call นะครับการเรียกการเตือนครั้งสุดท้ายนะครับก่อนสิ้นปี 64 ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรียกเตือนครั้งสุดท้ายนะก่อนการเกิด Big Crash The Bust หรือ The Burst ก็ได้นะครับก็ไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกันนะครับระหว่างสิ้นปีนี้กับการเกิด Crash นะครับก็จะมี 2 ตอนนะครับโดยที่ตอนแรกนะครับจะจัดขึ้นในเสาร์ที่ 9 ตุลาคม 64 นะครับเวลาเที่ยง 45 ถึง 4 โมง 15 นะครับประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งกับมุมมองที่หลากหลายของกูรูต่างชาตินะครับถึงโอกาสศักยภาพของการเกิด The Crash ในปี 2021 นะครับเกิดเงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินและเงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภคนะได้อย่างไรนะครับแล้วถัดมาอีกเสาร์หนึ่งคือ 16 ตุลาคม 64 นะฮะเวลาเดียวกันเที่ยง 45 ถึง 4 โมง 15 นะครับราว 3 ชั่วโมงครึ่งนะจะเป็นการประยุกต์สามเหลี่ยม 3 มุมของ Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน Technical นะครับข้อมูลเชิงสถิตินะครับแล้วก็ Cycle วงรอบวัฏจักรแล้วก็ Sentimental นะครับจับทิศทางกระแสของนักลงทุนนะผู้บริโภคนะครับแล้วก็ผู้จัดการระบบนะครับธนาคารกลางนะครับว่าจะนะจัดการอย่างไรนะโอกาสที่จะเกิดนะครับ The Great Reset ในทศวรรษ 2020 อย่างเป็นทางการนะครับขีดเส้นใต้ Big Crash The Bust หรือ The Burst นะครับและเกิด Debt Crisis วิกฤตหนี้สินแล้วก็ Debt Deleverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไรนะครับนี่คือตอนที่ 2 ทั้ง 2 ตอนเป็นตอนที่อัปเดตอัปเกรดขึ้นมาจากการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับในเดือนที่แล้ว 2 เดือนที่แล้ว 3 เดือนที่แล้วนะครับอัพขึ้นมาประมาณ 10-20% ท่านที่สนใจตอนใดตอนหนึ่งนะครับหรือสนใจทั้ง 2 ตอนเพราะเป็นตอนต่อเนื่องนะครับนะก็จะมีส่วนลดราคานิดหน่อยนะครับก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599 โดยส่วนตัวนะครับหลักการมองของผมเนี่ยเตรียมตัวเร็วดีกว่าช้านะเตรียมตัวดีกว่าไม่เตรียมตัวนะครับเพราะฉะนั้นนับจากนี้ไปผมเห็นโอกาสนะหรือ Black Swan หงส์ดำที่เข้ามามีโอกาสนะประมาทไม่ได้นั่นเองนะครับสำหรับท่านที่รอนะครับตอนที่ 3 ซึ่งเป็นตอนต่อจาก 2 ตอนแรกนะครับต้องบอกว่าต้องรอสักนิดนึงเพราะมันคือเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดมาตามหลังนะที่ผมคาดการณ์มองไปในอนาคตนะที่จะเกิดตามมาหลัง Big Crash The Bust หรือ The Burst นะครับซึ่งผมก็คาดการณ์ว่านะจะจัดทำนะตอนที่ 3 แล้วเสร็จอาจจะปลายปี 64 ถึงต้นปี 65 นะครับก็รอสักนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้จับตาดูใน 2 ตอนนี้ก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับข้อมูลนะครับถึงกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติท่านนี้นะครับคุณเดวิดฮันเตอร์นะฮะซึ่งเขาเป็น Contrarian นะครับ Macro Strategist นะเป็นนักยุทธศาสตร์นะที่มองต่างมุมนะซึ่งเขาก็ได้คาดการณ์เหตุการณ์ Melt up นะครับคือหลอมสูงขึ้นแล้วก็เกิด The Bust ตามมานะซึ่งเขาคาดการณ์สิ่งนี้นะ The Bust เนี่ยนะเขาคาดการณ์ครั้งแรกนะเกิดขึ้น ว่าเขาคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นนะครับในครึ่งแรกของปีนี้ 2021 แล้วต่อมาเขาก็เลื่อนนะว่าโอกาสที่มันจะเกิด The Bust นะครับเกิดขึ้นในครึ่งหลังของปีนี้ 2021 นะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับนะผู้มีประสบการณ์เปรียบเสมือนทหารผ่านศึกใน Wall Street นะครับมากว่า 48 ปีเนี่ยเขามีมุมมองนะที่ปรับมานะฮะ2ครั้งนะครับนะเขาจะปรับต่อไปไหม นะว่าจะเกิด The Bust นะยังคงในปี 2021 นะหรือเลื่อนไปใน 2022 นะครับ เราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับนะก็จะมาพูดคุยกัน ผมก็จะสรุปนะมุมมองของเขาสักหนึ่งนะเพราะว่าบทพูดคุยของเขายาวนะผมก็จะโฟกัสที่สำคัญมานะครับเขาบอกว่า เขามองเห็นว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในช่วงปลายนะมากเลยนะครับใน 39 ปีของวงรอบวัฏจักรนะตลาดกระทิงนะและกำลังมีการแกว่งตัวนะบางทีเนี่ยใหญ่กว่านะที่เคยเป็นมา เขามองเห็นว่ามีเงินสดจำนวนมากนะครับขณะนี้อยู่ใน sideline นะก็คืออยู่ข้างๆนะซึ่งไม่ได้อยู่ในตลาดนั่นเองนะแต่กำลังมองเห็นผู้คนเนี่ยลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะในบางตัวนะ พวกรายย่อยสาธารณะนะ แล้วก็มีความเคลือบแคลงนะครับสงสัยของตลาดนี้นะเป็นเวลานับหลายปีนะเนื่องจาก เขาบอกว่าอย่างแน่นอนที่สุดนะครับนะของบรรดาตลาดหมีอื่นๆนั้นนะที่พวกเรามีมาตามทางนะและพวกเขาขณะนี้นะบางส่วน นะครับก็เนื่องมาจากโรบินฮูดนะครับบรรดาหุ้นมีมต่างๆนั้นเป็นต้น พวกเขาลงทุนมากขึ้นมากนะฮะในทุกวันนี้นะเกี่ยวข้องมากขึ้นมากนะในการลงทุนในตลาดหุ้น มันจึงเป็นสัญญาณนะของการไปต่อที่ไปข้างหน้า พวกกองทุน hedge fund นะครับนะเข้าเข้าออกออกตลาดนั้น และความรู้สึกของเขาในขณะนี้นะฮะคือพวกเขาเนี่ย นะได้รับความรู้สึกนะในลักษณะของตลาดหมี ทุกๆคนเนี่ยดูเหมือนนะกำลังมองหาจุด top สูงสุดดังนั้นนะครับจากจุดยืนในระยะเวลาอันใกล้นี้เนี่ยเขาคิดว่านะมีเงินสดจำนวนมากเนี่ยอยู่ใน sideline คืออยู่ข้างๆนะไม่ได้เข้าไปอยู่ในตลาด เขามองเห็นเชื้อไฟนะที่จะนำพาพวกเราเนี่ยผ่านไปในอะไรที่เขาเรียกว่าขาสุดท้ายของตลาดกระทิงรอบนี้และโดยปกติแล้วนะขาสุดท้ายนี้จะเป็นความชันที่สุดมันจะชันกว่าเมื่อ 18 เดือนที่แล้วนะครับที่มองเห็น นะเป็นรูปพาราโบลาในปีที่แล้ว เขาคาดการณ์ว่า 15-20% นะในขณะที่เคลื่อนไหวสุดท้ายนะซึ่งอาจสามารถเกิดขึ้นได้นะครับใน 2-3 เดือนนี้นะครับ เขาบอกว่ามันค่อนข้างชัดเจนว่านะเฟดเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวนะมุ่งตรงไปยังการ tightening นะหรือว่าการตึงตัวทางการเงินอย่างชัดแจ้ง เขาคิดว่านะ taper นะครับที่เฟดจะทำเนี่ยจะเป็นแบบ baby step นะหรือว่าเป็นก้าวเล็กๆนะเป็นแบบเด็กทารกอะนะ เฟดรักที่จะทำแบบนั้นนะครับพวกเขาไม่ต้องการที่จะ disrupt นะหรือทำลายสิ่งต่างๆดังนั้นนะครับ taper เนี่ยจะเป็นก้าวแรกนะครับพวกเขากำลังพูดถึงนะการลดลงของ 120,000 ล้านดอลลาร์นะต่อเดือนลงมาที่ประมาณ 15,000 ล้านนะในแต่ละเดือนในขณะที่พวกเราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าเขามองเห็นว่านะมันจะเกิดในปลายปีนี้นะและ นั่น ก็คือเขานะครับก็ยังคงนะเป็นมุมมองของเขา มันไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยประหลาดใจในอะไรที่พาวเวลนะครับได้พูดเมื่อวานนี้มันอาจสามารถนะที่จะมาเร็วสุดนะในเดือนพฤศจิกายนนะแต่ดูเหมือนจะเป็นมากกว่านะในเดือนธันวาคมนะครับในเรื่องของการทำ taper มันไม่ใช่การ tightening นะฮะไม่ใช่เป็นการตึงตัวทางการเงินนะเมื่อคุณลด 120,000 ล้านดอลลาร์นะซึ่งกำลังเข้าไปสู่ในตลาดเนี่ยไปที่ระดับ 105,000 ล้านดอลลาร์ มันยังคงเป็นการผ่อนคลายทางการเงินนะครับ เขาคิดว่ามันเป็นอะไรเล็กน้อยนะที่ไปข้างหน้าของเกมนั้นและเป็นความกังวลมากเกินไปนะพวกเขา รู้ดีว่ามันกำลังจะไปสู่การจบสิ้นนะบางจุดเวลานะพวกเขาต้องการทำอะไรก่อนเวลามาถึงมันเป็นสัญญาณว่าคุณจะมีเวลาอีก 2-3 เดือนขณะนี้ ที่ ซึ่งสิ่งต่างๆกำลังจะวิ่ง เขาคิดว่าคุณกำลังจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในอีก 3-4 เดือนข้างหน้านะในเทอมของว่าถ้าคุณได้รับการ melt up หลอมตัวสูงขึ้นอย่างแท้จริงนะคุณสามารถมองเห็นผู้คนจำนวนมากเหล่านั้นเนี่ยที่ทุกวันนี้กำลังพูดถึงนะเกี่ยวกับ top สูงสุดและกำลังพูดถึงการ crash นะพวกเราเนี่ยจะลืมนะทั้งหมดนะเกี่ยวกับสิ่งนั้นในอีก 2-3 เดือนเนื่องจากว่ามีบางสิ่งบางอย่างจะเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้นะพวกเขามองเป็นกระทิงมากขึ้น แต่รวมถึงนะอะไรที่เป็นแรงเหวี่ยงของตลาดนะมันเปลี่ยนแปลงทางจิตวิทยาและคุณจะมองเห็นนะพวกเขามีมุมมองกระทิงเพิ่มมากขึ้นมากนะไปที่ท็อปสูงสุดนั้น สาเหตุนะครับนะของการเกิด The Bust เนี่ยนะบางทีอาจจะมาจากการ tightening ของเฟด และบางทีนะบรรดาธนาคารกลางก็จะทำ tightening นะฮะการตึงตัวทางการเงินทั่วโลกแต่แน่นอนที่สุดนะครับนะการ tightening ของเฟดเนี่ย ดังนั้นนะครับเมื่อเฟดนะได้ดึงเงินออกจากระบบอย่างแท้จริงและบางทีนะอาจจะก่อนที่เฟด นะแม้แต่ได้ทำสิ่งใดๆนะมันคือตลาดพันธบัตรนั้นเมื่อคุณมองเห็นอัตราต่างๆกำลังเคลื่อนไหวเขากำลังร้องบอกนะไปที่ 2.5% ของพันธบัตร นะครับรัฐบาล10ปีบางทีอาจจะออกมาอีก6เดือนข้างหน้า ถ้าคุณได้มองเห็นพันธบัตร10ปีนั้นเนี่ยซึ่งในขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 1.35 ถึง 1.36% ซึ่งคุณมองเห็นสิ่งนั้นเนี่ยสูงขึ้นเกินกว่า 2% บนเส้นทางการ tightening ซึ่งเฟดอาจจะไม่ได้เริ่มการนะ tightening ของพวกเขาอย่าง แท้จริงนะแต่ตลาดพันธบัตรเนี่ยกำลังทำมันให้คุณ ดังนั้นนะสิ่งนั้นอาจจะเป็นสัญญาณแรก และสัญญาณที่2นะจะเป็นตัวตลาดหุ้นมันเอง มันจะขึ้นสูงสุดนะเพื่อออก และเมื่อคุณเริ่มต้นมองเห็นนะฮะการม้วนตัวสิ่งนั้น ตลาดหุ้นนั้นนะจะนำหน้า The Bust เมื่อการไต่ลงนะไม่ใช่ 5% แต่การไต่ลงนั้น 20% เมื่อคุณมองเห็นสิ่งนั้นบางทีมันอาจจะเป็นสัญญาณว่าพวกเราเริ่มมีการม้วนตัวและเศรษฐกิจนั้นซึ่งตามปกติจะตามหลังตลาดหุ้นนั้นหลายเดือน ดังนั้นถ้าพูดว่าพวกเราท็อปสูงสุดในตลาดในปลายปีนี้คุณอาจจะไม่เห็นเหตุผลที่แท้จริงสำหรับสูงสุดนั้นและการเทขายนั้นเป็นเวลาหลายเดือนแต่ในที่สุดโดยปกติแล้วมันตามหลัง6เดือนจากสูงสุดของตลาดหุ้นไปที่สูงสุดของเศรษฐกิจความรู้สึกของเขาว่ามันจะสั้นกว่านะเล็กน้อยในครั้งนี้เนื่องมาจากการเลเวลเลทหนี้สินในระบบ ถ้า The Bust เกิดขึ้นนะในปี 2022 นะครับนะ พวกเดโมแครตนะซึ่งอยู่ในตำแหน่งนะพวกเขาก็มีความสนใจน้อยกว่านะในความรับผิดชอบทางการคลังพวกเขาจะเชื่ออย่างแท้จริงว่าพวกเราสามารถนะที่จะยังคงต่อเนื่องที่จะพิมพ์เงินไปที่อนันต์และดังนั้นนะครับนะพวกเราสามารถที่จะจ่ายได้นะที่จะจัดหาทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแค่เนื่องจากว่ามันดูเหมือนคล้ายอาหารเที่ยงฟรี มันไม่ใช่อาหารเที่ยงฟรีเพราะว่าอะไรที่มากับการขยายของเงินนั้นนะมันมากับการตามหลังนั้นคือเงินเฟ้อ ซึ่งในที่สุดนะอัตราดอกเบี้ยต่างๆนะที่มีตัวเลข2หลัก และต่อมาคุณจะไม่สามารถจ่ายได้ในอะไรที่คุณสร้างขึ้นปัญหานั้นคือมันไม่ได้เกิดขึ้นในขณะนี้นะถ้าคุณกำลังนะจะผ่านเข้าไปในเงินฝืด มันกำลังดูง่ายนะที่จะพิมพ์เงินเนื่องจากว่ามันไม่ได้มองเหมือนเงินเฟ้อในที่ใดๆนะที่จะพบเจอ ดังนั้นพวกเขากำลังจะพิมพ์เงิน นะไม่มากมายนักที่จะให้อาหารเที่ยงฟรีมากเท่าที่ธนาคารกลางกำลังจะพูดว่าพวกเราต้องทำสิ่งนี้เพราะถ้าพวกเราไม่ทำพวกเรากำลังจะมีการล่มสลาย จากจุดยืนของรัฐบาลกลางนะพวกเขากำลังจะทำนะในลักษณะของการกระตุ้นด้วย ดังนั้นมองไปที่มีนาคมปี 2020 และสิ่งนั้นเป็นมุมมองของเขาว่าอะไรกำลังจะมาในปี 2022 จะได้เห็นนะที่เขาพูดว่านะประมาณ 20 ถึง 30 ล้านล้านดอลลาร์นะในบัญชีงบดุลนะ balance sheet ของเฟด คุณจะเห็นนะการเท่ากันนะของประเภทการขยายตัวในรัฐบาลกลาง มันจะค่อนข้างสูงมากนะที่จะเป็นดอลลาร์ต่อดอลลาร์จับคู่กัน คุณจะมีการสร้างเงินของเฟดในอะไรก็ตามที่รัฐบาลกำลังทำมัน ในทางหนึ่งนะเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยต้องทำเนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยอยู่ท่ามกลาง ของอะไรที่เขาคิดว่าจะเป็นวิกฤตการเงินครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ ดังนั้นพวกเขาต้องโต้ตอบ แต่ปัญหานั้นคือมันมีต้นทุนขนาดมหึมาต่อมันในระหว่างทางถนนนั้น และเมื่อถึงเวลานั้นคุณประจักษ์แจ้งความจริงว่าต้นทุนมันสายเกินไป สิ่งนั้นอย่างเป็นสาระสำคัญนะครับของการพยากรณ์ของเขา ชนชั้นกลางกำลังจะทุกข์ทรมานนะฮะ ผู้คนที่มีรายได้ต่ำกำลังจะทุกข์ทรมาน และแม้แต่ในระดับสูงก็กำลังจะทุกข์ทรมาน เขาคิดว่านะฮะพวกเรากำลังจะมองเห็นนะการทำลายล้างทางความมั่งคั่งนะฮะในปีหน้านะฮะ 2022 เมื่อพวกเราเดินผ่านไปในการเคลื่อนไหวสุดท้ายนี้ที่พวกเราไม่เคยเห็น และสิ่งนั้นไม่ใช่บางอย่างที่กำลังจะเป็นความสุขสนานที่จะอยู่นะที่จะผ่านพ้นไป เขาบอกผู้คนว่าให้มีบ้านเป็นของตนเองให้เรียบร้อย และสร้างความมั่นใจว่าคุณสามารถทนทานได้ต่ออะไรก็ตามที่จะมาตามทางของคุณ สูญเสียรายได้ในอะไรที่คุณมี และสิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอที่จะทำ ผู้คนบางส่วนนะฮะไม่อยู่ในตำแหน่งที่จะสามารถที่จะทำสิ่งนั้น แต่ข่าวดีสำหรับคนที่มีรายได้ต่ำอย่างน้อยที่สุดใน 1-2 ปีข้างหน้า ก็คือ ที่เรามองเห็นในปี 2020 และนับจากนั้นพวกเขาจะได้รับการจัดหาสิ่งต่างๆทั้งหลายของระบบช่วยเหลือต่างๆ ปัญหานั้นที่คุณต้องกังวลเกี่ยวกับมันก็คือ เมื่อพวกเราเข้าไปถึงในทศวรรษ 2030 และบางทีนะอาจจะก่อนหน้านั้น แต่แน่นอนที่สุดนะในทศวรรษ 2030 เมื่อเขาคิดว่าพวกเรากำลังมองเห็นรัฐบาลที่ล้มละลาย ซึ่งจะไม่สามารถที่จะทำสิ่งนั้น สิ่งนั้นคืออะไรที่เป็นปัญหากับการทำสิ่งนี้ในขณะนี้ และอะไรที่พวกเราได้ทำไปนะเป็นเวลาหลายปีที่ผ่านมา คือเมื่อมาถึงเวลาที่คุณต้องจ่าย และพวกเราจะไม่สามารถบริหารจัดการหนี้สินของพวกเราได้ ถ้าคุณไม่สามารถนะบริหารจัดการหนี้สินของคุณในเบื้องต้นนะคุณไม่สามารถหาทุนเพิ่ม คุณไม่สามารถที่ออกไปที่ตลาดทุนและพูดว่าพวกเราต้องการขายพันธบัตรเพิ่มมากขึ้น ที่จะมีเงินมากขึ้นนะที่จะให้ผู้คน สิ่งนั้นคือการจบสิ้นสุดนะของเกมเก้าอี้ดนตรี เมื่อจบสิ้นเสียงดนตรีนะและคุณนะไม่มีเก้าอี้ หรือพูดอีกอย่างง่ายๆว่านะเป็นการเริ่มต้นนะของการจบสิ้นสุดลงของกลฉ้อฉลนะครับเอาละครับนี่คือเนื้อหานะครับนะของคลิปนี้นะฮะคราวนี้ผมก็จะมาขีดเส้นใต้นะครับเนื้อหาสาระสำคัญนะในมุมมองอัปเดตนะครับล่าสุดนะของคุณเดวิดฮันเตอร์นะฮะว่าเขามองเห็นนะอะไรนะจะเกิดขึ้นนะฮะก็โดยสรุปก็คือเขามองเห็นว่าการเกิด The Bust นะครับนะคงไม่ใช่ปีนี้ละนะน่าจะเลื่อนไปในปี 2022 นะครับมาดูขีดเส้นใต้กันนะครับนะเขามองแบบนี้ครับเขามองว่านะครับเขามองว่าแบบนี้นะครับเขามองว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในช่วงปลายมากนะฮะใน 39 ปีของวงรอบวัฏจักรตลาดกระทิงนะและกำลังมีการแกว่งตัวนะบางทีใหญ่กว่าที่เคยเป็นมา แล้วเขามองว่ามีเงินสดจำนวนมากนะครับอยู่ใน sideline คืออยู่ข้างๆนะครับไม่ได้เข้าไปอยู่ในตลาดนะฮะเขามองว่าทุกคนเนี่ยดูเหมือนกำลังนะครับมองหาจุด top สูงสุด ดังนั้นจากจุดยืนในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคุณเดเวนเตอร์นะเขาคิดว่าจะมีเงินสดจำนวนมากเนี่ยอยู่ใน sideline นะคืออยู่ข้างๆนะไม่ได้เข้าไปนะอยู่ในตลาด เขามองเห็นเชื้อไฟที่จะนำพาพวกเราเนี่ยผ่านไปในอะไรที่เขาเรียกว่าขาสุดท้ายของตลาดกระทิงรอบนี้ และโดยปกตินะครับแล้วเนี่ยขาสุดท้ายนี้จะเป็นความชันที่สุดนะมันจะชันกว่าเมื่อ 18 เดือนที่แล้วที่มองเห็นนะเป็นพาราโบลาในปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเขาคาดว่ามันจะสูงขึ้นอีก 15-20% นะครับในขณะที่เคลื่อนไหวสุดท้าย ซึ่งอาจจะสามารถเกิดขึ้นได้ภายใน 2-3 เดือนนี้นะครับ เขาก็มองเห็นว่าเฟดกำลังเคลื่อนไหวมุ่งตรงไปยังการ tightening หรือการตึงตัวทางการเงินอย่างชัดแจ้งนะเขาคิดว่า taper ที่เฟดจะทำเนี่ยจะเป็นแบบ baby step นะคือ step เล็กๆนะก้าวเล็กๆเฉยๆไม่เยอะนะครับ แล้วเขามองว่ามันไม่ใช่เป็นการ tightening นะมันไม่ใช่เป็นการตึงตัวทางการเงินนะเมื่อคุณลด 120,000 นะครับล้านดอลลาร์นะซึ่งกำลังเข้าไปสู่ในตลาดเนี่ยไปที่ระดับ 105,000 ล้านดอลลาร์นะครับมันยังคงเป็นการผ่อนคลายทางการเงินนะแต่เป็นการผ่อนคลายทางการเงินที่ลดลงนั่นเองนะครับเขาคิดว่าคุณกำลังจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในอีก 3-4 เดือนข้างหน้านะในเทอมของว่านะถ้าคุณได้รับการ melt up นะหลอมตัวสูงขึ้นนะอย่างแท้จริง เขาก็มองว่าสาเหตุของการเกิด The Bust เนี่ยนะอาจจะมาจากการ tightening ของเฟดนะบางทีก็บรรดาธนาคารกลางก็ทำการ tightening คือการตึงตัวทางการเงินทั่วโลก นะครับเขาบอกว่าถ้าคุณได้มองเห็นพันธบัตร 10 ปีเนี่ยนะซึ่งในขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 1.35 ถึง 1.36% นะซึ่งคุณสามารถมองเห็นสิ่งนั้นเนี่ยสูงขึ้นเกินกว่า 2% บนเส้นทางการ tightening นะซึ่งเฟดอาจจะไม่ได้เริ่มการ tightening ของพวกเขาอย่างแท้จริงแต่ตลาดพันธบัตรกำลังทำมันนะให้คุณดู นะสิ่งนั้นอาจจะเป็นสัญญาณแรก ส่วนสัญญาณที่2นะจะเป็นตัวตลาดหุ้นมันเองนะมันจะขึ้นสูงสุดเพื่อออกและเมื่อคุณเริ่มมองเห็นการม้วนตัวสิ่งนั้น นะเมื่อการไต่ลงไม่ใช่ 5% นะแต่เป็นการไต่ลงนะ 20% เขามองว่านะถ้า The Bust เนี่ยเกิดขึ้นในปี 2022 นะครับอันนี้ก็คือเป็นการยืนยันว่าเขามองเห็นว่า The Bust เนี่ยขยับไปในปี 2022 นะครับ พวกเขากำลังจะพิมพ์เงินนะธนาคารกลางกำลังจะพูดว่าพวกเราต้องทำสิ่งนี้เพราะถ้าพวกเราไม่ทำนะพวกเรากำลังจะมีการล่มสลายจะได้เห็นนะที่เขาพูดว่าประมาณ 20-30 ล้านล้านดอลลาร์นะในบัญชีงบดุลหรือ balance sheet ของเฟด ในทางหนึ่งเนื่องจากว่าพวกเขาต้องทำนะเนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางของอะไรที่เขาคิดว่าจะเป็นวิกฤตการเงินครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ เขามองว่าชนชั้นกลางกำลังจะทุกข์ทรมานนะครับผู้คนที่มีรายได้ต่ำกำลังจะทุกข์ทรมานแม้แต่ในระดับสูงเองนะครับก็กำลังจะทุกข์ทรมานซึ่งเขาคิดว่าพวกเรากำลังจะมองเห็นการทำลายล้างทางความมั่งคั่งในปีหน้านะครับ 2022 เขาบอกผู้คนว่าให้มีบ้านเป็นของตนเองให้เรียบร้อยและสร้างความมั่นใจว่าคุณสามารถทนทานได้ต่ออะไรก็ตามที่จะมาตามทางของคุณ สูญเสียรายได้ในอะไรที่คุณมีและสิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอที่จะทำผู้คนบางส่วนไม่อยู่ในตำแหน่งที่จะสามารถที่จะทำสิ่งนั้น แต่ข่าวดีสำหรับคนที่มีรายได้ต่ำอย่างน้อยที่สุดใน 1-2 ปีข้างหน้าคือที่เรามองเห็นในปี 2020 และนับจากนั้นนะพวกเขาจะได้รับการจัดหาสิ่งต่างๆทั้งหลายของระบบช่วยเหลือต่างๆ ปัญหานั้นที่คุณต้องกังวลเกี่ยวกับมันคือเมื่อพวกเราเข้าไปถึงในทศวรรษ 2030 นะครับ เมื่อเขาคิดว่าพวกเรากำลังมองเห็นรัฐบาลที่ล้มละลาย นะครับแล้วก็พวกเราจะไม่สามารถบริหารจัดการหนี้สินของพวกเราได้นะถ้าคุณไม่สามารถบริหารจัดการหนี้สินของคุณ ในเบื้องต้นคุณไม่สามารถหาทุนเพิ่มคุณไม่สามารถที่จะออกไปที่ตลาดทุนและพูดว่าพวกเราต้องการขายพันธบัตรเพื่อเพิ่มมากขึ้นที่จะมีเงินมากขึ้นที่จะให้ผู้คน สิ่งนั้นคือการจบสิ้นสุดของเกมเก้าอี้ดนตรี หรือพูดอีกอย่างง่ายๆว่าเป็นการเริ่มต้นของการจบสิ้นสุดลงของกลฉ้อฉลนะครับนี่คือเนื้อหานะที่ผมขีดเส้นใต้มาให้ฟังนะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel จันเสร็จนะครับผู้ต้องการร่วมสนับสนุนก็ดูตามบัญชีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ